สวัสดีครับทุกๆคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง A.R.S Racing นะครับ วันนี้นะครับเรามีเคล็ดลับมาบอกกับทุกๆคนนะครับ สำหรับคุณพ่อบ้านนะครับที่ว้าวุ่นนะครับสำหรับการ เอา part งานเพียวคาร์บอนออกจากรถนะครับ เราใช้วิธีไหนกันบ้างครับผม หลากหลายขั้นตอนวิธีนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่วิธีที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือ การใช้ไดร์เป่าผมครับผมที่อุณหภูมิร้อนๆหน่อยนะครับเป่าไปจุดนะครับที่เราใช้กาวปิดไว้นะครับตัวกาวเขาก็จะเริ่มอ่อนตัวแล้วเราสามารถที่จะดึงออกได้ง่ายๆนะครับ สำหรับการถอดชิ้นงานคาร์บอนที่ครอบถังครอบเฟรมหรือครอบอะไรก็แล้วแต่นะครับระวังกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะแตกและเสียหายนะครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับ ช่องเรานะครับ A.R.S Racing นะครับ A.R.S ครับผมเดี๋ยวมีเคล็ดลับอะไรดีๆเดี๋ยวเราจะนำเสนอให้ทุกๆคนทราบกันนะครับ